อ้าว โอ้ย
เอา
มึงคือบ่ร้อง
เออ
เอาฮอดบอกกูร้องเหรอพี่
ฮอดแล้ว
ฮอดละมึงลองคันกูลองว่าลิงว่าจับมือเสือยังได้ไงมึงตอบว่าเสือไม่จับมือลิงมึงเข้าใจป่ะอีปอบ
เออ เออ
โอ้ย
ว่าให้เข้าใจเกมนี้มันเข้าใจอย่างแต่ว่า
จะไปดามมันมาปอดไม่ได้น้ำมันคือจะกัน
เอาอีเนี่ยน้อยนี่มาเล่นมาได้บ่
มียาซีนเลยฮะ
อย่ามาหยุ่งกับลูกอีสันนะ
นี่
เออ
อีสันสู่คนนะ
น้องมันยังน้อยอยู่เอาเบิ้งนี่ละเอามาดีอีแม่มาจอบไปเบิ้งแล้ว
เออ
ให้ว่าลิงเห็นยังเสียสิว่าเห็น
เออเสียบุญเสียเนาะ
อ่ะ
ลิงไม่จับมือเสือ
เออ
กูบอกว่าลิงจะจับมือเสือแล้วมึงก็บอกว่าเสือไม่จับมือลิงกันตัวผม
อ๋อมันต้องเว่าต่อกันบ่
ไอ้แต่เป็นพ่อ
เฝ้าต่อกันเลยมึงจะนั่นถึงบ่ได้รางวัลดอกคุณแม่จะพาเราเตรียมรางวัลไปทาแล้วล่ะนะ
เออ
โอ้ย
มึงสนใจผลิตเตียงสมานั้นแล้วบ่
มันต้องน้ำเฮีย
อีห่าเนี่ยแจ้งใส่หลักผลิตไก่มาสู่มันกี่หลายมาได้เออ
เอาไหมเอาไหมไหม
มา
เอาไหมเอาไหมเอาแบบเป๊ะๆเอาแบบเป๊ะๆเออ
เอาดีๆเด้อเอาดีๆเด้อ
ลิงจะจับลิงจะจับ
ลิงจะจับมือเสือ
อ่ะ
เสือไม่จับมือลิง
เออแจ๋วแจ๋ว
ลิงไม่ตบหัวเสือ
เออ
เสือไม่ตบหัวลิง
เออนั่นแหละนั่นแหละโอ๊ยถ้าไปเฮ็ด
เออ
ลิงไปเตะนางเสือ
เสือไม่เตะหนักลิง
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
เอาอีกเอาอีก
ลิงไม่ผลักมือเสือ
เออ ได้อยู่เนาะ
เบี้ยหรอบัดนี้ โอ้ย
เอา
แค่นี้เดี๋ยวแม่คอยเอาเดี๋ยวเอ๋มันคือกบ
เอา
โอ้ย
พิธีกร
ครับ
เจ้าพญานาคกับมันดู
เอียงคืออย่านะ
เฮีย
โอ้ย หาของมึงให้ต้นหมาก็ได้ดอก
เอียงเอียงมันก็เตียวเตียวแท้
เอามันเป็นเกมมันเป็นเกม
โอ้ยจับหัวละบ่เนาะมันดูดิ
เอาโอ้
โอ้
ย
ย
ยังไงล่ะยังไงโอ้ยจะเบียดเขาไปคือกบยิ้มเนี่ย
บัวข่อยบ่เป็นเสือดอก
เอาผู้เป็นเสือ
สิเป็นหยัง
ข่อย เป็นลิงแท้เลยบ่
นั่น
อยากเป็นลิง
อืม
มันสิเอาขึ้นในบัดนี้
โอ้ย จะเอาสนสันติ
เออสลับกันสลับกันสลับ
เอา ก็สัสลับบทบาทกันเด้อ
สลับกันตี
เออให้น้องคนสวยนี่เป็นลิงซะให้เจ้าเป็นเสือ
เออมันยังอยู่เตรียม
เออสลับกันเรียนไป
เออ
มาเจ้ามาอยู่พี่
เออเอาสลับมองกันครับ
โอ้ยกูสะออนด่างเลยเนาะ
เออ
ให้คอยว่าบ่ให้มันมาเฮ็ดแม่นบ่
เออ
เอา
มา
ลิงจะจับมือเสือ
เสือไม่จับมือลิง
อันนั้นของมันของกล้วย
ของมาก
วัดมันหลัดกูเลยว่ะ
มึงจะเห็นขึ้นกูเด้อ
เอาไหม
พอได้แล้วเนาะเออเวลาไปนอกเขาเฮ็ดกับพี่ตีขาว
ลิงมันเนี่ย กูเอาควันมาลิงเนี่ย
ญาติเนี่ยเขาเฮ็ดมันขึ้นเลยเดี๋ยวนี้
ขอโทษ sorry ขอโทษ โอ้มึงเห็นว่าเนี่ยแม่จะพา แล้วแม่เจ้าภาพมาแล้ว
แล้ว
ขอบคุณค่ะนี่ละเธอมาคนเบิ่ง
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
หมอลำเป็น
เออ
ขอบพระคุณครับขอบคุณทีมงานเจ้าภาพนะครับ
โอ้ยเนาะ อันเผาอยู่นี่ก็ใส่เงินเป็นอยู่เด้อแม่เด้อเอาอีหลาถือเอารถโอ้ยขอบคุณครับ
เวลาเขาเอินมาคนเบิ่งหมอลำเป็น
ขอบคุณครับโอ้ยใช่ล่ะ
นั่งอยู่หน้าเวทีเดี๋ยวเบิ่งหมอลำมาเป็นก็จะเบิ่งเป็นน้ำมันผีสิง
อันนี้ให้ นี่จ้า
สวัสดีค่ะอย่าเอินซื้อหนูหนูอยากอายคนแม่
โอ้ย
คนเลยสิรู้
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้าเอาขึ้นมาเข่าแถวกันมา
เอาเงินนั่นน่ะเงินนั่นน่ะเดี๋ยวเห็นมัน
ขอบพระคุณครับขอบคุณที่แม่หลายๆครับอยู่ดีมีแห้งครับแม่
โอ้ขอบคุณจ้า
มาหีฟ้าเอาหีฟ้ามาผู้นั่งอยู่ในรถตู้จอดพนาแล้ว
ผู้ไหนล่ะ
มีผู้เดียวนั่นละนั่งอยู่ในรถตู้
ไปล่ะ
พยาบาล
ไปว่าพื้นเราเด้อคุณพ่อแดงเด้อ
ว่า
เอามาต่อ
ลิงเริ่มก่อนลิงเริ่มก่อนตัวเป็นลิงเด้อไป
เฮ้ย ว่าท่านได้ร้องยังมันก็จะชิงเอ็ดแล้วแท้
เออ ว่าท่านไหนร่วงอยู่
ลืมรอ
โอ้ยเนาะ
ลูกขยะ เอาจังสี่ถ้าพี่ไปก่อนในฐานะมันผู้ใหญ่ก็สั่ง
เฮ็ดจังไหนครับ
ให้ฉันเป็นลิงแต่ว่าฉันสิบอกมันเอง
โอเค
มึงจะคอยเอาเด้อจังเสร็จกูบอกว่าลิงไม่จับมือเสือ
เดี๋ยว
เออ
ให้มึงบอกว่าแต่เสือจะจับมือลิง
เออ
โอเคป่ะ
เออ
นี่ไปว่ากูสิเริ่มก่อน
เอาเดี๋ยว
พี่ไปเห็นรูปที่ฉันบ่
เอาใส่ละ
เขาแม่นลูกมันไปแล้วบ่
เอา
อ้าว
ไปทางไหน
ตกเวทีเราบอกว่า
ไว้ โอ้ย
ไปใส่มา
โอ้ยเนาะ
โอ้ยกูหยิบทีม
ตกใจเบิดเอาเล่นเกมต่อ
เอานี่เลยให้ตัวน้อยคอรออยู่
กูง่ายหลายเนาะ
โอ้ยอยากจะนั่งแม่ลูกอ่อนนี่เลย
เสือไม่จับมือเลย
กูสิบอกก่อนกูสิบอกว่าลิงไม่จับมือเสือแต่มึงก็บอกว่าแต่เสือจะจับมือลิงโอเคป่ะ ไอ้ว่ากูว่าเห็นหยังแต่ว่ามึงสิเห็น
เอาดีๆ
มาให้แล้ว
อย่างเดียวเออมาโอเค
เออ
เอา
ลิงไม่อยากได้เป็นเสือ
เออ
โอ้
ตามเกมตามเกม
ตามเกม
เออ
นี่เกมอะไร กูบอกถึงแล้วกูบอกว่าลิงไม่อยากได้เป็นเสือมึงเป็นเสือมึงก็ต้องให้กูเพื่อน
โอ้ย
เอาอีก ลิงไม่อยากลงจากเสือ
เสือจะตกจากลิง
เสือจะต้องลงน้ำแล้ววันนี้
โอ้
โอ้ยมันไม่เสียเปรียบแพ้
มา
โอ้ยเท่านี้เท่านี้เท่านี้เกมนี้นะ
เกมไหมเกมไหม อีนี่ไหมเนาะ
เอา
ที่เป็นลิงก็ว่าเป็นที่เป็นเสือก็ว่าเป็น
มา
เออ
ให้แล้วก็ว่าเอา
เออ
กูเลยได้เงิน200จากโอ
นี่สมกับเรียนสูงอยู่
มันก็มีเกมเรื่องที่คุณพี่โคตรส
มีอยู่ครับ
เกมอย่างคะ
เกมอื่นเกมร้องเพลงทดสอบไหวพริบ
ลองเพลง
ถนัดถนัดเลยถนัดเลย
เออ ฐานะจะเป็นบอเออขั้นสันเอาจังซี่ให้ซุ้มเจ้าเลือกคนละเพลงมา
ถนัด
โอเคสิกันแล้ว
เออเอาคนละเพลงละมานี่
กีฬานางถามแม่มึงอยู่นี่
เออ
นักขาเองอ่ะเด้อ
เออ
เอาคนละเพลง
คนละเพลงคนละเพลงกันบ่ เอาหนึ่งเพลงทดสอบไหวพริบไม่เจ้าปากผู้ใดผู้นั้นต้องร้องเพลงจากของท่านผู้ใดร้องเพลงคนอื่นโอ๊กร้องไปเลยเนาะแม่เนาะมื้อนี้ผู้ใดตกรอบคันแพ้ไปเลยมื้อนี้บ่เอาบ่เอา
โอเค
รางวัลใหญ่แม่นบ่
รางวัลใหญ่โอ้ยจากทีมงานเจ้าภาพคนผู้นั้น ระดับนี้แล้ว
กูว่ากูเราว่าผิดในฐานะที่เจ้าภาพเป็นเจ้าของฟาร์มไก่กูว่าต้องได้เป็นหุ่นส่วนฟาร์มไก่แน่นอน
เออ เลิ
โอ้
แต่ว่ามึงเอารถกูอยากเป็นเอากูก็เอาดอก
หาขวดด้วยเอาจังซี่ทุกเจ้าเลือกเพลงเอาผู้ใดเป็นคนแรก
มา
เอาทั้งนี้เป็นคนแรกแล้วกันเอาเจ้าเสี่ยวเพลงไหนมีเขียว
ข่อยมาสายหรอกข่อยต้องบอดี้สแลมยาพิษตัว
ยาพิษเอาเจ้าสิว่าตายถิ่นซื่อๆดิ
เพลงกับโปกกับโปก
โอ้ย
มึงบอกคือยาพิษดอกกูเดี๋ยวมึงหนามึงก็จะยาขายามีพอ
เอา อย่าว่าถอดหน้ามันก็จะพ้นแพ้ยาสูบแต่อย่าว่าให้มันอยู่
ของข่อยเอาเพลงบัวลอยเด้อมันจังมัน
บัวลอยโอ้ยถ้าอยู่นี่เห็นบ่แต่งตัวมาของเขาเพลงเห็นบ่
แมน
บัวลอยไข่หวานบ่นี่ เอาเพลงหยัง
ของหนูขออนุญาตเพลงคุณพี่ศิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
ครับเพลงอันไหนล่ะ
มึงมาแปลก
แตงโมจินตลา
โอ้ย
โอ้ย
แตงโมจินตลาจังไหน
แตงโมหรือจินตลามันก็เพลงจินตลาตัวนั้น
ของเอ้ยจินตลาตัวนั้น
เอาตีขอโทษ sorry
อ่ะหนึ่งผลงานเพลงในรอบนี้ยาพิษหนึ่งผลงานเพลงอาจารย์จวดมาครับ มา
โอ้โหคือลองแต่ว่า เบิ่งลูกเรื่องยา
บอกไปบอกมาก็จะยิ่งถือก้อนเนี่ย
โอ้ยเอาละนี่ล่ะอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์
อาจารย์เข้าจอด
เดี๋ยว
ไม่ยังหวัง
นะว่าแล้วจะติดข้อดูเห็นว่าเอาบ่ขึ้น้
โอ ยอาจารย์
เดี๋ยว
เปลี่ยนเพลงซะ มันส่งสิปวดข้อไหม
โอ้ยอยากจะต้องขอบมันละแม่
เอาเพลง
เอาเพลงไหนเนาะหลานเนาะเอาเพลงไหน
เอาเพลงใหม่ซะ
เอาแค่ลงสนามหลักกันนะ
เออ
ยังมวน
เอาเพลงนี้จะโดนก็คือจะสิข้อถอดมันคือยังยิ่งถือควันของฝ่ายเป็นเสียง
กูเล่นบ่ได้ล็อกก่อนเนาะพ่อกูล็อกก่อน
ข้องข่อยกับเปลี่ยนเพลงในเรื่องของยานข้อข่อยเจ็บ
เอาเปลี่ยนน้ำเขาสติ
เอามันยกลองเด้อ
มันยกร้องเนาะเอาโอเคเอาเปลี่ยนน้ำเขาจะมาตั้งหยองเนี่ย
บ่เปลี่ยนหรอกค่ะ
เอา
จะเป็น FC พี่นางสิริพรกันแต่จะเพลง
ว้าย อันนี้ว่าจินตลาจินตลา
sorry
โอ้ยมาอาจารย์มาแพ้รบสนามรัก
เอ้ยเดี๋ยวมันจะเข้ากัน
เอาแต่ทีหลังเนี่ย
แตงโมแตงโมแตงโม
เห็นว่าใส่ผมขึ้นจินตลาเสียมาลองแต่งโม่แต่ไหนแต่งโม่ของของคุณ
ของกูได้เลยนี่ไม่สกาย
เอา
วะ เดี๋ยวผู้เด็กน้อยอยู่ในจอ
เอ้า ไหนล่ะ
นี่บ้านเนี่ย
เอาเปลี่ยน
เอาไหม
มีข้าวเปลี่ยนนี่มันสีหอนลูก
เอาไหมเอาอาจารย์จวดแพ้รบแพ้รบ
ไป
แค่ลงมาแค่ลงมาไปกันก่อน โอเค
ตั้งสติตั้งสติ
รับจากแนวรบมาพบว่าเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาห์หัวใจที่ทหารชายแดนจึงพาวันโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ
ตีทะเลตีปั๊บจบลงไปแผ่นลงสนามรักมวนบ่ครับพี่น้องโอ้ยเสียงดีป่านนี้ไปแล้วไปเปิดร้านสมรสยุทธ
โอ้สุดยอด
เออ
นะ
บักท่านนานี่ร้องเพลงดีครับ
คนย่องกูนี่
เออ
ย่องมาได้ก่อน
บักท่านนานี่ร้องเพลงดีดี
สรุปว่าคือบาบู
แม่นบ่พี่น้องพี่น้องมาบักท่านนานี่ร้องเพลงดีเนาะ เพลงดีเนาะ
โอ้ยเอาของเจ้าเพลงอย่างก่อน
มันยกร้อง
มันยกร้องเอาอาจารย์จวดครับ เรื่องเพลงเขากันกาตาเนี่ย เต้นดีๆแล้วจะคงข้อหายเด้อ
มันยกร้อง รักของแรงไทย ทำไมคนได้ใช่ ตีมาเลยตียศ
โอ้
โอ้ย
มันสั่งกันเองห้องวะ อุ้ยสันดานนี่ร้องเพลงขี่แล้วเว้ย
เพลงมา
อันนี้กูได้ชมกูด่า
เกิดการชกกันดี ครับแม่ ขอบอลนอนตุนมาสั่งว่า โอ้ยมาอีหลามาลูก
บอกข้าวมากหรอกกูอยากร้องเพลงแล้วสมัยมาหอดกูให้
เออ เอาไป
จังหวะ อันพวกเจ้าว่าอันผู้ขายังสั่นยังสี่
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ขาหายใจบ่อิ่มแม่ขออนุญาตเด้อ เอานี่ขอให้กูนะ กูหายใจบ่อิ่มกูสิตาย
ขอบคุณมากใส่ไม่เอียงเอาเราก็เนี่ย
มามาดิสามคนนั้นเรามาเอาจิ๊บสักวันกัน
โอ้ยพออยู่นี่กูไม่ได้ร้องน้ำมูติ
มาเอาจิ๊บสักวันก่อนสิลองเห็นบ่
เนี่ยเรียบร้อย
ขอบคุณค่ะที่ข่าวมาเด้อผู้ใดเป็นตลกข้าเจ้าสีหน้าได้มาตลกอินโดน
ครับ ขอบคุณหลายๆนะว่าจะว่าเอ้ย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 
เฮ้ยยังไงเฮ้ยไอ้ฟ้ามาโคตร
เออ
มันสีเยืดเยื้อ
ไปบ่
คือจังว่าบ่ได้บอกพ่อ
แตกโอ้เด้อแตกโอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยว
กูลองที่ไหนสู มันก็เป็นสูงสูงต่ำต่ำนั่นเลยกับว่าลูก
เออ
เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบกันแตงโมแตงโมแตงโมโอเค
เออ
อาจารย์มากที่นี่ละ
เอามาเล่นแล้วบ่เกม
แตงโมแตงโมแตงโม โอเคได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วเริ่มเลยค่ะ
โอเค
มันร้องได้แล้วบ่ร้อง
พอในความทุกข์ใจของคนฟังเนาะ
เดี๋ยวกูเตรียมตัวก่อนมึงลองอีกจักเดียวไหมกันนะ
เขาสบายใจมา
อ่ะ
มีความสามารถได้นี่
เอาลองลอง
มันร้องหนีขี้
เอา เดี๋ยวให้นักร้องมาเทียบที่ถ่าซะก่อน
แตงโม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  ก็โตลงมาจะรับปัญหาถูกอกถูกใจ
แตงโมจินตลาว่าไป
แตงโมจินตลาว่าไง
แตงโม เออเกือบแล้ว
ไป ไม่ไปขายโอ้ย กูอาจารย์ได้เดินนี่ก็ถือกูแหม
เฮ้ยหัวปอดเมื่อร้องหัวถือ
ที่
กูก็ว่ากูลองถืออยู่นั่นแหละแต่ว่านักดนตรีหรือถือ
มาวันนี้ได้เพลงครบทุกคนแล้ว
ครบทุกคนแล้ว
เอา มาบานี้สิทดสอบไหวพริบเด้อบานี้เด้อตั้งสติตั้งสติ
กูลองเพลงหยังก่อน
แน่ แพ้ลงแพ้ลง ยังบอกว่าให้ตั้งสติยังมาถามคุยศพอยู่ เอาในรอบนี้เอาผู้ใดเริ่มก่อนเอาอีเสือเขียวเริ่มก่อนก็ได้ อาจารย์แพ้ลงสนามครับอันนี้ มันจะร้อง แตงโม
แม่นไม่ต้องดอก
เตรียมตัว
บ่มีรถอะน้องบ่มีรถ
อย่าหยอกลูกกูหลายลูกกูเสียหาย
คือบอกเป็นวันนี้
เอา เกิดยัง
มึงก็มาลองตัวนี้แหม
ไปเนี่ยบอทันเป็นอย่างไรล่ะ
มึงก็มาลอง
หนามือตีเป็นลมบ่โอ้ย เอาลุกลุกโอ้ย แต่ยังเป็นคนที่ไปเนี่ยบอทันเป็นลม
ปรับแพ้เลยปรับแพ้
ฮะ
ปรับแพ้เลย
จะเฝ้ากูถามเนี่ยกู
ว่า
ลองเพลงหยังก่อน
โอ้ยกู
เฮ้
แพ้ลงแพ้ลง
ย
มึงไปอยู่สุดท้ายไปในฐานะที่มึงสมองเออเหลือกูสิอยู่คนแรกเอง
น้องข่อยเฮียพ่อน้องมาเนี่ยน้องข่อยนั่งเป็นก่อน
เอาน้องเป็นอะไรสีเลย
เอามาเลยไม่คุยโคตรสูง
เอามาอาจารย์มายกร่องครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเด้อเอ้ยเด้อ โอ้ยท่าทางเป็นอะไรอยู่หนึ่งสองสาม
มันยกลอง
ถ้าเขาแรงไทยเขาหน้า ทำไมเป็นคนหลายใจ
แตงโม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 ลูกตะโตน้ำปลารับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจิตลามาไว้แตงโมจิตลามาไว้เนื้อแดงเทไว้
โอ้ย
แต่ยังว่าแพ้ลงแพ้ลงมึงบอกอย่างไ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 งนั่นน่ะ โอ้ย จะแม่นบ่มีสติปรับแพ้ไปไปหนีหนีหนีโอ้ย
ปรับแพ้เลยปรับแพ้เลยไม่ได้ คนบ่มีสติสตังอย่างนี้
แห่งผู้ให้ตื้อตนเหม็นที่ดีพวกเนี่ย
ยังว่าอยู่
ไป ได้ที่หนึ่งได้รางวัลเป็นบ่
ไปรถเมียเฮา
แม่นครับ
ที่หนึ่งได้รางวัลใหญ่เนาะ
ที่หนึ่งไหนรางวัลไง
จ้าไปเอาเริ่มเลย
พูดข้ามข้ามข้ามเต้าไปยุคุณ รอบนี้เราจะหาผู้ชิงชนะ รางวัลที่หนึ่ง ศึกระหว่างเต้าหยอง กับ เต้าก่อน กับดาแนวรบ
โอ้โอ้
กะยังว่าของมันของมัน
กูเบิ่งอยู่นี่มันมีแต่ผีบ้าเลย มันเล่นตลกแหม
เออ
เอานิดเดียว
นิดเดียว มันนี่สู้เล่นกันโลด กูบ่เล่นดอก เล่นแบบมั่วๆ
เอา เจ้าบ่อยากได้ละทีละวันนะ
กูหนีแล้ว
เอา รางวัลเอามาให้
แสดงว่าเราบ่เอารางวัล ข่อยได้ที่หนึ่ง
อุ้ย จะแสดงว่าเจ้านั้นต้องได้รางวัล
แม่น
เออ
รางวัลเป็นหยังบาด
โอ้ย รางวัลปกติมันจะมีสามคนแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
เออ รางวัลที่สามนี่กัน
อุ้ย ของที่ฉันบ่
เออ
มาเอารับรางวัลกับลูกไป
มารับรางวัลเร็วๆ เออ
โอ้ย รางวัลแรงๆ เลย เร็ว
ๆ รางวัลที่สาม รางวัลที่สามก็คือว่ายน้ำฟรี
ว้าว
ว่ายน้ำฟรีตลอดปี
ไอ้ไหว
เออ
ไปไหวบ่ ไปไหวน้ำเนาะลูกเนาะ ยังแม่ไปไหวเนาะ
พาอีหลานน้อยไปไหวน้ำ
โอเค
เออ
ที่ใส่คะ
ฟาร์มจระเข้
โอ้ย เอาโลด เอาโลด
เอา รางวัลที่สามเนาะ เอาจังซี่ ยังมีอีกรางวัลที่สอง
ที่สองว่าเอาไปได้ที่หนึ่งแหม
เอาที่
ไปได้รางวัลใหญ่
รางวัลที่สองไปเที่ยวญี่ปุ่นผู้นี้
ว้าย ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่
ครับผม
เฮ้ย ว่าหันที่ฉันเสียสละรางวัลที่สาม รางวัลที่สองนะ
เอาที่สองเลยบ่ เออ ตั๋วบินไปญี่ปุ่นครับ
ว้าว
แม่น
อุ้ย ดีใจจัง
แต่บ่มีขากลับเด้
อ้าว เอาไปสนุกครับ เอาหนูอายงาน
ไปแล้ว ไปรับขากลับกับรับจ้างหาเงินกลับเองแล้วเนาะ
รางวัลที่หนึ่ง ที่สอง
เออ
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งมันบ่
ที่หนึ่ง
ของเจ้าล้วนๆ เลย เฮ้ย บ่ต้องแบ่งไผ จากเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
ที่บ่ได้คือ
สนับสนุนมากเลย ขอเชิญเจ้าภาพเลย
โอ้ย ผู้เดียว
เฮ้ย อ่ะ รางวัลที่หนึ่งครับ ซัพพอร์ตจากเจ้าภาพ คอนโดหรู
ว้าว
ห้องเดียวประดับด้วยเครื่องเพชร
คอนโดหรู ประดับด้วยเพชรเนาะ
แม่มีที่ปรับอากาศพร้อมรูระบาย บอกเลยว่าเหลื่อมยากยากกว่า
ฉันขอเลยค่ะ
มันนอนหลายคนบ่ได้ มันได้ผู้เดียว
ฮะ
มันนอนได้ผู้เดียว
มีรูระบายครับ
มีรูระบายอากาศแบบสไตล์ยุโรป
โอ้
เออ
ผู้ดีจะว่าโชคดีครับนี่
บอกคนบอกเลยว่าแอร์มีไว้ปรับได้สองระดับ
มีแอร์พร้อม
มีทั้งแอร์เย็นและแอร์อุ่นผู้ใด
อุ้ย สำหรับเมืองหนาว
เออ สำหรับเมืองหนาว ถ้าเป็นเมืองร้อนก็เหมาะกับปรับแอร์เย็นได้ แต่ตอนนี้มันสิเย็นๆ ที่ดอกเนาะแม่เนาะ
เออ
เดี๋ยวลงไปก็สิเริ่มร้อนขึ้น ร้อนขึ้น ร้อนขึ้น
อันคอนโดที่จะว่านี่มีขั้นไดขึ้นสามทางวะ
ครับผม
โอ้ย มันมีตัวนั้น
เอา แต่ว่าอยากได้ดีจากเจ้าภาพนี่เด้
ต่อให้พ่อเจ้ามาถวายให้ข่อย ข่อยก็บ่เอา บ่เอาดอก โอ้ย เสียเวลาผมบ่ซื้อ เมื่อ เมื่อ เมื่อ
เอาเนี่ย สภาพเจ้าเป็นตานอนอยู่ในนั้นอยู่เด้ ข่อยว่า
ไปเฮา
เจ้าเอาไว้ใช้เจ้าเองวะ ไป เอาไว้นะ ไปนะ
เดี๋ยวเอาเงิน
เอาสรุปเอาจากคนดีๆ บ่ เอา มีเสียน้ำใจเจ้าภาพเลยนี่ ทุกเจ้าเฮ็ดอย่างนี้นี่มันบ่ถูกต้องเลย โอ้ย
ไปลูกเฮา